ตัวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะต้องบอกเลยว่าไม่กีฬาแล้วส่วนตัวเน้นๆกันเลยนะคะใครที่นะคะได้ภาพเคลื่อนไหวไปแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้ด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้ก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะว่าใครที่ได้เป็นรางวัลพิเศษกันค่ะทางด้านนี้ผลคะแนนของเราเป็นยังไงคะมาแล้วนะคะดูสิว่าเหมือนกับที่ทุกท่านเต็งเอาไว้ไหมนะคะตอนนี้เรามาประกาศรายชื่อท่านที่ฟาวกันก่อนค่ะเริ่มต้นจากน้องแอนค่ะทำดีแล้วถ้าไม่โดนแกล้งก่อนนะคะน้องแอนฟาวนะคะและนิกกี้นะคะก็มือขยับค่ะนะคะเพราะโดนแกล้งอีกเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราให้คนที่ไม่ฟาวสองคนมาแข่งกันดีไหมคะตรงนี้ตรงนี้ อยากให้แข่งอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับในรอบของแม็กกับนะคะในรอบของปั๊มขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ ดีมากค่ะแข่งพร้อมกันเลยไหมคะ ดีนะคะถ้าดีอย่างนั้นมีรออะไรอยู่คะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆแล้วที่ทุกท่านจะได้บันทึกภาพเคลื่อนไหวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเตรียมเมมของกล้องของคุณให้พร้อมแล้วก็ โอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรานับตามจำนวนค่ะจำนวนเยอะไหมคะ โอ้ยเสียงไม่เยอะเลยจำนวนเยอะไหมดีค่ะนะคะ music มาแล้วนะคะถ้าพร้อมนะคะที่เหลือเตรียมตัวแกล้งได้เลยห้า สี่ สาม สอง music ค่ะ ไปแล้วนะคะ สามสิบวิหยุดต้องค้างให้ดี ยังไม่เข้าสามสิบวิค่ะ ฟังคะห้ามหาที่ยึดเหนี่ยวแล้วนะคะรอบนี้ โอ้โห เป็นผู้ชายที่มีที่พึ่งได้ตลอดจริงๆทุกคนมาด้านหลังค่ะเรียนเชิญกันเลยค่ะจริงๆนะอยากให้สองท่านทางบ้านมาแจมเลยสองท่านทางด่วนเลยด่วนเลยสองบ้านใครดีคะใครดีโอ้ด้านแต่ด้านบนเวทีก็เยอะแล้วนะถ้าผ่านไปค่ะ ต้องหาคนพลาดให้ได้นะคะเราจะไม่จับเวลากันแล้วดูว่าใครจะพลาดก่อนนะคะใครที่ทนได้นานที่สุด สามวันผ่านไปค่ะเรามีเวลาจะถึงตีสองในวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะใครที่พลาดก่อนนะคะเราจะถือว่าอีกฝ่ายชนะไปทันที โอ้ สมาธิดีเยี่ยมค่ะติ๊กตอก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 เราก็จะจัดกิจกรรมดีๆต่อไปนี้นะคะแล้วก็ปล่อยบนเวทีค้างเอาไว้ช่วงนี้ท่านใดที่อยากสมัครสมาชิกติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะแล้วก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของ True Vision กันได้ โอ้โหตัดสินใจยากจริงๆค่ะโอ้เลยถึงเปล่ามีการขยับค่ะมีการขยับ ต้องเร่งมือกันแล้วนะคะติ๊กตอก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  ดังนั้นช่วงนี้เราจะมีไฮไลท์พิเศษให้กับคุณค่ะเราจะตัดสินกันแล้วนะคะเนื่องด้วยขับเคี่ยวกันมันจบแบบนี้เมื่อ music มา พวกคุณจะต้องเต้น เต้นเต้นแล้วก็เต้นให้ลีลาดีที่สุดเพราะว่ารอบต่อไปนี้จะไม่เกี่ยวกับการค้างแล้วคุณต้องแข่งกันเต้นว่าลีลาคู่ไหนที่ดีที่สุดคุณจะได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สุภาพสตรีคะเดี๋ยวปล่อยให้กับหนุ่มๆเขาขับเคี่ยวกันนะคะเราก็รออมยิ้มอยู่ข้างหลังกันดีกว่า ไปไหนคะปั๊มคะ stand ขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ standby เลยค่ะ รอบนี้ตัดสินว่าลีลาของใครดีกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วต้องแข่งกันแล้วค่ะว่าใครที่เต้นได้มันกว่ากันค่ะ เพลงยังไม่หยุดนะคะ เต้นต่อไปค่ะโอ้ดีค่ะ ทุกท่านต้องช่วยกันโหวตนะคะ โอ้หยุดแล้วหยุดแล้วอยากให้มีกติกาเสริมไหมคะขอเสียงเบาๆให้ได้ยินหน่อยค่ะ เบาจริงๆค่ะถ้ามีกติกาเสริมอยู่อย่างนี้ก่อน เอ เอฟ คะทุกคนมาลุมแกล้งได้เลยค่ะตัวแทนทีมไหนพลาดก่อนนะคะอีกฝ่ายชนะไปเลยนะคะณจุดนี้โอกาสมาถึงมือคุณแล้วค่ะในการกลั่นแกล้งค่ะเรียนเชิญกันเลยค่ะนะคะอย่าขยับตาเยอะค่ะให้ค้างไว้เข้าไปแกล้งกันได้เลยอย่าเอาปากเป่านะคะเต็มที่กันเลยค่ะเข้าไปแกล้งกันใกล้ๆได้เลย นะคะเห็นได้ว่าคู่หูกันท่าเดียวกันเลยนะคะจะเป็น action เดียวกันก๊อปปี้เป็นร่างโคลนกัน โอ้ ถูกต้องแล้วตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้ว คุณทำดีแล้วแต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับคุณชาติในรอบนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมอบรางวัลกันเลยค่ะ แอบปาดเหงื่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทุกท่านยกเว้นว่าท่านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับของรางวัลกันก่อนดีกว่ารอบนี้บอกได้เลยว่านะคะมีขับเคี่ยวกันอย่างถึงที่สุดจริงๆนะคะทางด้านนี้และของรางวัลมาแล้วนะคะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะให้นะคะนักล่าฝันนะคะเริ่มจากนะคะทางแม็กซ์นะทำการเซ็นแล้วก็ส่งมอบให้เลยค่ะ ส่งมอบเลยนะคะแล้วก็ส่งบิลตามเก็บด้วยนะคะ ของทั้งหมดเนี่ยเราจะยังไม่รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซ็นเลยค่ะ ให้เซ็นนะคะอย่าวาดอักขระยันต์นะคะ ทุกคนที่อยากจะร่วมถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งลงไปปุ๊บสามารถนะคะถ่ายรูปกันได้ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะที่เราเตรียมไว้ให้กับทุกท่านและล่าฝันที่มาร่วมกับบูธของทรูวิชั่นไม่ได้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวส่งมอบให้กับผู้โชคดีของเราเลยค่ะวันพรุ่งนี้มีอีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ นะคะนี่คือท่านแรกที่ชนะรางวัลของเรากันไปเดี๋ยวเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทางน้องแอนขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะดีใจตื้นตันมือไม้สั่นกันเลยนะคะ เรียนเชิญกันเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะขออนุญาตนะคะเซ็นนะคะให้กับผู้ชนะของเรานะคะ เสื้อตัวนี้เชื่อว่าหลายท่านได้ไปไม่ซักนะคะรับรองได้ว่าจะไม่โดนน้ำอย่างแน่นอนนะคะเราจะมีการเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีท่านไหนที่อยากได้ของรางวัลอยากใกล้ชิดกับนักล่าฝันมากยิ่งขึ้นค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งจะเป็นการจัดงานวันสุดท้ายของ motor expro คุณจะได้สัมผัสกับกิจกรรมดีๆจากบูธของ ทรูวิชั่นค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหลังเลยค่ะแล้วก็ทางน้องนิกกี้นะคะเดี๋ยวเราปากกาก่อนเลยค่ะ รอบนี้มีกิจกรรมหลากหลายทุกท่านได้ร่วมสนุกกันจริงๆเลยได้เห็นนะคะในมุมต่างๆอย่างใกล้ชิดแน่นอนว่ามีมุมที่ซบนะป้ายไฟของเราด้วยนะคะซึ่งคุณจะไม่สามารถรับชมได้ที่ไหนเลยนอกจากสถานที่จริงแบบนี้ท่านใดที่บันทึกคลิปไปแล้วอย่าลืมกด forward ส่งมาให้ด้วยนะคะก็หาไม่ชมหาชมกันไม่ได้ง่ายๆจริงๆค่ะก็ส่งมอบกันไปเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะคะเล่นอีกรอบไหมคะ นะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญน้องขวัญด้านล่างเลยค่ะและท่านนี้นะคะลีลาไม่เป็นรองใครจริงๆนะคะ เดี๋ยวส่งมอบเลยค่ะ และทุกท่านคะชอบที่ปั๊มมาเต้นวันนี้ไหมคะ ปั๊มคะเต้นอีกรอบไหมคะ พอแล้วนะคะทางทรูวิชั่นเตรียมสปอนเซอร์ไว้ให้ดื่มด้านหลังบูธนะคะเสร็จแล้วลงไปจิบให้หายเหนื่อยได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมถ่ายภาพกันนะคะขอเป็นท่านที่ได้รางวัลเรียนเชิญนะคะท่านที่ได้รางวัลนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญ ยืนเรียงกันด้านหน้านะคะโชว์ของรางวัลแต่ว่าทางนักล่าฝันเดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีแล้วกันค่ะเพราะว่าเวทีของเรานั้นมีการจับนะคะเป็นเซ็นเซอร์น้ำหนักเอาไว้นะคะตอนนี้จำนวนของเรา max เกินแล้วจริงๆค่ะนะคะเดี๋ยวเรียงตามลำดับกันได้เลยแล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่มอบให้กับทุกท่านค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคมค่ะที่คุณจะได้เข้ามาเดินชมงาน motor expro กันอย่างเป็นทางการภายในปีนี้และเป็นการจัดงานวันสุดท้ายจริงๆทางทรูวิชั่นเองเรามีกิจกรรมค่ะมีตัวแทนนักล่าฝันให้คุณได้นะคะมาร่วมสนุกกันอีกค่ะแล้วก็รอบนี้นะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยขอบคุณทางนักล่าฝันทั้งสี่ท่านค่ะน้องฟ้าน้องมิกกี้น้องแอนแล้วก็ทั้งแม็กซ์ด้วยแล้วก็ผู้ร่วมสนุกทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญพักผ่อนด้านหลังเลยนะคะ